มาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดกันต่อนะฮะ ก็วันอังคารนี้นะฮะตอนสองทุ่มตรง The Match เกม pre-season ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลก็จะฟาดแข้งกันที่สนามราชมังคลาในกรุงเทพนะครับผม ก็ถ่ายทอดสดผ่าน เอ็ม ยู ที วี แล้วก็ เอ ไอ เอส Play นะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าไปดูในสนามฟุตบอลนะครับผมก็ตัวผมก็ไม่ได้ไปดูนะก็ดูผ่านถ่ายทอดสดนั่นแหละ ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวความพร้อมของแมนยูไนเต็ดกันหน่อย เพราะว่าเทนฮากก็ออกมาพูดใน Press Conference ครับเป็นครั้งแรกของเขาที่กรุงเทพนั่นเองนะฮะก็มีหลาย ๆ ประเด็นที่น่าสนใจและนักข่าวยิงคำถามไปนะฮะก็ประเด็นแรกก็คือคริสเตียโนโรนัลโดฮะหลังจากที่มีข่าวในช่วงเกือบ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรแมนยูไนเต็ดฮะเทนฮากก็ตอบชัดเจนว่าอ่าโรนัลโดเนี่ยยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขานะฮะแล้วก็ได้คุยกันแล้วด้วย แล้วก็เป็นในเชิงบวกนะครับผมก็ดูแล้ว น้ำหนักที่โรนัลโดจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดก็ยังมีมากขึ้นนะครับผมผมว่าตอนนี้ก็ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันเนาะก็เทนฮากก็ออกมาพูดด้วยตัวเองขนาดนี้นะฮะแต่ว่ารายละเอียดว่าคุยอะไรกันเนี่ยเทนฮากบอกว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้นะครับผมดังนั้นก็ถือว่าเอ้ยใช้ได้ไว้สำหรับอีริกเทนฮากนะในขณะที่การซื้อขายนักเตะนะครับผมก็ ถูกถามเหมือนกันว่าเอ้ยมันจะยังมีนักเตะใหม่มาเสริมทีมไหมนะครับผมแล้วก็มาเลเซียเนี่ยเออทำไมซื้อมาอ่าเพราะว่าแบ็กซ้ายก็มีเพียบเลยฮะเริ่มที่มาเลเซียก่อนก็คือเขาบอกว่ามาเลเซียเป็นแบ็กยุคใหม่รับได้รุกก็ดีนะครับผมเออก็ดูทรงแบบนี้แล้วก็น่าจะดูมีมีความหวังนิดนึงนะกับการซื้อตัวของอีริกเทนฮากก็คือเขาอยากจะซื้อตัวที่ใช่มาใช้งานจริงๆนะครับผมเช่นเดียวกับมิดฟิลด์นะที่กำลังหาอยู่นะครับผมคนที่เป็นข่าวอย่างแฟรงกี้เดยองทางเทนฮากก็บอกว่าไม่ขอพูดในรายละเอียดนะครับผมก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการหานะครับผมก็ทุกอย่าง คนที่จะซื้อเนี่ยเทนฮากจะไม่เปิดเผยอะไรออกมาเลยแล้วก็ถือถือว่าปิดเป็นความลับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ถือว่าเนี้ยบใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะในขณะที่ ตำแหน่งกัปตันทีมนะฮะก็ confirm ชัดเจนหลังจากที่มีข่าวว่าเอ้ยแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจะถูกปลดนะครับผมแล้วก็ให้คนที่เหมาะสมขึ้นมาเป็นแทนฮะแต่ว่าก็ตอนนี้ออกจากปากเทนฮากชัดเจนแล้วว่าก็เป็นแม็กควายนั่นแหละที่จะได้เป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดต่อไปนะครับผมในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะฮะและอาจจะได้เป็นอีกในช่วง สอง สอง สาม ฤดูกาลข้างหน้านี้ก็ได้นะครับผมจากประสบการณ์ที่เขามีผ่านมากับแมนยูไนเต็ดนะครับผมก็ชัดเจนครับเคลียร์ กัปตันแม็กควายเหมือนเดิมนะฮะในขณะที่นักเตะที่ย้ายออกไปจากทีมนะครับผมคนล่าสุดนะฮะก็จะเป็นอันเดรสเปเรล่านะฮะหลังจากที่ก็คือหาตัวจริงหาตำแหน่งตัวจริงในแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้เลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฮะก็ ปีที่ผ่านมาก็ถูกส่งไปเล่นกับฟลาเมงโกที่บราซิลนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับผมก็ย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มนะครับผมน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์นะครับผมก็เซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ถือว่าโชคดีแล้วกันนะสำหรับเจ้าอันเดรสเปเรล่านะฮะในขณะที่ ตัวผู้เล่นที่จะลงสนาม ผมอ่านที่ เทนฮากสัมภาษณ์เนี่ยดูเฉพาะที่อ่านนะก็ยังไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะก็มีถามถึงมาคัสแรดฟอร์ดถึงไอ้เจ้าอองโตนี่มาซิยาครับเออว่าตำแหน่งที่เหมาะสมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ เขาก็ยังบอกไม่ไม่ชัดเจนเหมือนกันกำลังหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้แต่ว่าสองคนนี้สร้างความอันตรายให้กับกองหลังของคู่ต่อสู้ได้แน่นอนนะครับผมดังนั้นก็พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นการทดลองตัวนักเตะของอีริกเทนฮากในหลายๆตำแหน่งนะครับผมเริ่มแรกเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักๆที่น่าจะได้ลงสนามก่อนเนาะเพราะว่าก็แฟนบอลมารอดูกันเยอะนะแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีการสลับเอาพวกดาวรุ่งนะครับผมมีการทดลองเล่นในหลายๆตำแหน่งของอีริกเทนฮากก็ได้หลังจากที่ซ้อมกันมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็เดี๋ยวเย็นวันอังคารนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคงมาลุ้นกันลุ้นไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันกับ ผมนะครับผมว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลเกมนี้อุ่นเครื่องนัดแรกจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ